สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพามาดูสกายวอล์กสถานีบางบัวทางด้านทิศใต้ที่ไปเชื่อมกับสะพานลอยหน้ามหาวิทยาลัยศรีปทุมครับ สกายวอล์กนี้ก็จะต่อไปเชื่อมกับสะพานลอยหน้ามหาวิทยาลัยศรีปทุมครับ ใครที่เรียนอยู่ม.ศรีปทุมก็ลงสถานีแล้วก็ใช้สกายวอล์กอันนี้ได้เลยครับ สกายวอล์กนี้ก็จะมาสิ้นสุดที่สะพานลอยตรงนี้ครับ เลี้ยวซ้ายลงสะพานลอยนี้ก็ไปม.ศรีปทุมครับ ส่วนเลี้ยวขวาอันนี้ผมไม่แน่ใจครับว่ามีอะไรบ้าง ก็เอาเป็นว่าไปศูนย์โตโยต้าแล้วกันครับ สำหรับพนักงานที่ทำงานอยู่ศูนย์โตโยต้านี้ก็มาขึ้นสกายวอล์กอันนี้ก็ได้เหมือนกันครับ ที่เห็นอยู่ไกลๆนู่นก็คือสถานีกรมป่าไม้ครับ จริงๆสถานีนี้อยู่ไม่ไกลกันมากเท่าไหร่ คลิปพาชมสกายวอล์กด้านทิศใต้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กด Subscribe มีความคิดเห็นแนะนำติชมด้านล่างได้เลยครับ